เดี๋ยวลองชิมกันดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่ ปลาหมึก มีน้ำจิ้ม นี่ค่ะ น้ำจิ้มเผ็ดมาก สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะใกล้จะ มื้อเที่ยงแล้วนะคะ วันนี้หมวยไปตลาดนะคะ ได้ปลาหมึกกระดองมานะคะ ก็เลยกะว่า นี่ ปลาหมึกกระดองนี่นะคะ กะว่าจะเอามาย่างด้วยเตาอบนะคะอิเล็กโทรลักซ์นะคะที่ซื้อมานะคะ เดี๋ยวลองดูว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ นี่เราบังก่อนเพื่อให้มันสุกดีนะคะ นี่ค่ะ บังไป เดี๋ยวเราจะไปเข้าเตาอบกันนะคะ นำปลาหมึกเข้าเตาอบเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็มาตั้งเวลากันนะคะ ตอนนี้ใช้ไฟล่างไฟบนนะคะ อุณหภูมิก็ สักประมาณนี้ นะคะ แล้วก็ จะตั้งไปเลยนะคะ ประมาณสัก 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า 20 นาทีจะสุกไหมนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมาเตรียม น้ำจิ้มกันนะคะ ก็จะมีพริกนะคะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูนะคะ จากเชียงรายนะคะนะส่งมาให้นะคะ ใส่พริกประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย กระเทียมนะคะ แล้วก็ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง ไม่รู้จะอร่อยไหม นี่ โขลก โขลกพริกละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ เติมน้ำลงไปหน่อยนึง ก็เดี๋ยวบีบมะนาว แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ สัก2ช้อน เดี๋ยวเทใส่ถ้วยนะคะ เดี๋ยวไปชิมกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะปลาหมึกที่เรานำไปอบนะคะกับ เตาอิเล็กโทรลักนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทานกันค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมปลาหมึกกันค่ะ ชิมหนวดก่อนเลย นี่ จิ้มน้ำจิ้ม รสชาตินะคะ ก็เหมือนกับปลาหมึกย่างเลยนะคะ แต่ว่าถ้าปลาหมึกย่างนะคะ ก็จะมีความหอมนะคะ หอมเตาถ่านนะคะ หอมแบบว่ากลิ่นมันจะเป็นเอกลักษณ์มากกว่านะคะ แต่ถ้าเราไม่มีเตาถ่านนะคะ เราใช้อบแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ทดแทนกันได้นะคะ แต่แค่ความหอมมันจะต่างกันแค่นั้นเอง วันนี้นะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ ขอตัวไปทานปลาหมึกย่าง ปลาหมึกอบก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย